กว่าจะได้เงินก้อน เออ
ช่างช่างรถเป็นอะไรอ่ะ <laughs> มันฟิตสัน
หัวน็อตมั้ง หัวน็อตเหลี่ยม เบา รถกระติด ยางก็รั่ว เมื่อไม่เอาขึ้นจากหลุมไหว
จักอะ
เหี้ย
มีแต่พวกเป๊ะๆด้วนๆใช่ไหม
เอ้ยเอาล้อขึ้นจากหลุมไหว เอาล้อขึ้นแล้วต้อง เอารถขึ้นอีกแล้วนี่ โอ้ จะกับหมาคุดมันหรือมาดำนา เย็นตูดว่าบเลย
<laughs> เย็นเลย ไอ้วันที่ง่ายว่ายากเนาะไอ้วันที่ยากว่าง่าย
ถึงว่าใครตะคุม
ผมไปยืนรอโบกรถตะทางนู้น
มาแล้ว เข้ามาเลยจ้ะ
พอยัง
ถ่ายไปเลย
โอ้โหเป็นตะนักคักเลยพี่สัน
ทำไมขึ้นได้เอ้า
แต่ผมถ่ายด้วย
มาจับกล้องแม่นั้นค่อยแต่จะบังกล้อง จักนาทีเลย
สาม
ถ่ายได้ไงได้เมียมึงถ่ายกัน
คิดดูเถอะเนี่ยไม่ลงไม่แรงก็ไม่ต้องค้ำน่ะเพราะว่าทองมันทะหมดละ <laughs> ใครนะพี่ทอมนี่นะ
ยกกระเต็ดเลย
ไม่ค่อยปิ้นขึ้นนะรู้
เอามันลงไปทำไมหรอ
เอ้ามันอยากลงเนาะ มันอยากลงเหรอ
เร็วมันมาถ่ายคลิปไปด้วยเร็วขึ้นโอ้หนักเปี้ยเลยดู
ถอดรองเท้า
จุกฮักเรียบร้อย เปลี่ยนจุกอีก คล้องก็มาคล้องโดนพอดีเลยนะ
ถ่ายวิดีโอให้สันเนาะ ยืนถ่ายตรงนี้จะจะเอาล่อขึ้น
อันนี้จับกล้อง ให้ตะคมแม่ตะคมบังกล้องมืด
อ๋อมือ มือเดียวเนาะ
เอาเขาก็มือเดียวหัน
อืม
ถ่ายของมือผม
อืม
โอ้มันขึ้นนี่หนักเลย
ถ่ายทางไหนวะ
พี่ดัน เอาสูตร ห้องกระตักได้ไหม
มืดแถกกล้องเดี๋ยวเริ่มยัง
โอ้เขาถ่ายไปแต่นานแล้วนั่นน่ะ
ไหนไม่เห็นได้ถ่าย
ถ่าย ถ่ายตอนนั้นเมื่อกี้ที่ที่เมื่อกี้น่ะแล้วง้างปากกัดขึ้นหนึ่งก่อนค่อยๆพอรอมถึงคนโน้นนั่นน่ะ
ตัดเอาเลย
เอามาดู
เดี๋ยวกัดเอาตัวมา
เด้งไฟดิ
แม่ไปยัง
แม่จะ ลูกจะตื่นแล้วพ่อจะไปใส่คะน้าให้แม่พ่อเลยให้วิ่งมาให้ก่อน
เอาดึงดูลองดึง เอา
เอา สอนตะคมมาช่วยกันนี่สักหน่อยนึง เอา
ตายห่าเลย เห็นไหมเนี่ย ลำบากเลยเนี่ย รถกระติดยางก็รั่ว
แม่ว่าจะเพิ่งไปได้ต้นไม้มาช่วยกันฟันที่เรือหลายตัวที่ออกวานนี่นี่แล้ว เดี๋ยวของเรามาช่วยฟัน
แจ็คนาทีเลย
จะเจ็ดนาทีละ พอก็
หาไว้สิบ
เราจะเอาไปไงกิ้งไปนี่
กี่ไปตัว เอา โอ้ยยางมีลมแม่มนักใช่ไหม พลิกน้ำออกกับตัวคม
เดี๋ยวติ้งหน้าหมอก
พี่ว่าเอาไว้นี่แหละ แล้วรถลากออกไปเอา ขวบไว้นี่แหละเดี๋ยวมันมาดีกว่า
มีหมู โอ้
นกยิงไปยิงมาไม่
น้องบอกกิ้งไว้กิ้งมา
ตะคมมาจกเกียร์เกียร์ดิขึ้นก่อนรอด้วย